อ่ะ กลับมาเจอกันอีกรอบนึง ว่างจากเอาของแล้วเดี๋ยว กูมาขยำข้าวให้แมวกูกินก่อน คือก่อนหน้านี้นะกูจะให้ที่บ้านจะให้อาหารแมวนี่แหละอาหารถุงนี่แหละอีวิตกงวิตกัดอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ให้แล้วเพราะว่ามันไม่รู้เป็นอะไรมันกินเชื้อมั้ง กินแล้วมันก็ชอบแบบอ้วกออกมา ตัวนี้กูก็เลยเปลี่ยนมาให้มันกินปลาทูแทนในวันนี้กูลืมไม่ได้ซื้อนี่ไว้ไงปลาทูอ่ะ กูเลยต้องเอาปลากระป๋องมาขยะให้มันกินแก้พางไปก่อนอีห่าเอ้ยแล้วกูก็เสือกซื้อมาแค่กระป๋องเดียวแล้วดูสิเนี่ย แมว เป็น10 ตัว เห็นไหมกูหน้าโหดนะแต่กูรักสัตว์ แต่ถ้าคนแบบมีจิตใจเป็นสัตว์เนี่ยอันเนี้ยกูไม่รักนะจ๊ะ มึงจำเลยพวกที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้มึงอ่ะเลี้ยงมันก็ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนี่เนี่ยวันนี้กูมีเวลาว่างหน่อยแล้วกูก็รีบมาขยำข้าวให้มันนะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านกูยังไม่ได้ไหว้เลย บางทีกูก็ไม่เนตตัวเองไม่ทำเหมือนกันแหละ เมื่อกี้มีคอมเมนต์หนึ่งไว้มาด่ากูว่าซานมันหาว่ากูนะปล่อยหนวดปล่อยเขาไว้ตัวกูเองอ่ะเป็นตัวอะไรแล้วก็อะไรระวังว่ากูจะเจอตีนว่ากูเหมือนแบบประมาณว่ากูเก่งแต่ในโลกโซเชียลเฮ้ยอีหน้าหีกูไม่ใช่คนเก่งถ้าจะมาตีรันฟันแทงอ่ะไม่ใช่เจอันมึงเข้าใจไหมคนอย่างกูเนี่ยเป็นผู้ที่เจริญแล้วด้วยสติปัญญากูเนี่ยเป็นคนมีอารยธรรมกูไม่ใช่แบบประเภทไอ้หน้าหีจะไม่ใช่กำลังกูไม่เก่งกูไม่เก่งจ้าไอ้หน้าหีกูอยากจะฝากบอกกับมึงว่าถ้ามึงเก่งนักนะมึงไปช่วยตำรวจนะอยู่ภาคใต้นะปราบโจรดีกว่าไหมแหมถ้ามึงเกิดทันในสมัยอยุธยาเนี่ยป่านนี้อยุธยาคงจะไม่สิ้นนะจ๊ะถ้ามึงจะเก่งเนี่ยมึงไปเก่งที่อื่นไปเก่งไกลๆไปเก่งที่ภาคใต้มึงไม่ต้องมาตอแหลไม่ต้องมีเหี้ยจังไรต่ำสถุนนะจ๊ะสมัยคอมเมนต์นั้น อีควาย กูไม่เก่งหรอกกูจะเล่นไฟใครไม่เป็นกูเนี่ยพ่อกูเป็นนักมวยเก่านะไอ้หน้าหีแล้วลุงกูเนี่ยมีค่ายนักมวยอีดอกทองกูเคยไปซ้อมมวยเพราะอะไรกูเคยไปซ้อมมวยอยู่ในค่ายมวยไม่ใช่เพราะกูอยากต่อยมวยนะแต่เพราะในค่ายมวยนะมันมีผู้ชายเยอะนะจ๊ะอีควาย มึงเนี่ยอย่ามาเก่งแต่ในโซเชียลถ้ามึงเก่งนะมึงต้องเก่งเรื่องของความเป็นจริงด้วยเก่งในที่นี้คือหมายความว่ามึงเอาความสารเลวสันดานหรือกี่ตีรันฟันแทงเก่งนะไปช่วยภาคใต้เขาดีกว่าไหม อีเนี่ย สิ่งที่กูพูดที่กูทำออกมาเนี่ยกูพูดเพื่อจะลงสังคมนะแล้วส่วนอีกะหรี่อีดอกทองอีตัวหนึ่งบอกว่าถ้าหรือยังไงไม่รู้อีกะหรี่หรือไงไม่รู้อีดอกทองถ้าหากว่ากูไม่ชอบกูก็อยู่เฉยๆไม่จำเป็นจะพูดก็เพราะสังคมมีคนเหี้ยมีคนโลกสวยเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อย่างมึงแม่กูไม่ได้เดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อีดอกทองกูพูดออกมากูเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่เขาต้องการจะพูดแต่เขาไม่กล้าพูดอีเหี้ยกูเลยต้องพูดออกมาเอาอย่างนี้อะไรมาอีกอะไรคะก็ เห็นไหมขณะกูขยำข้าวให้แมวกินอยู่ลูกค้ายังมาหากูเลยอีหน้าหีกูพูดเพื่อจะลงสังคมเป็นความเป็นจริงอีควายถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ต้องเข้ามาดูนะไม่ต้องเข้ามาดูนอนอ้าหีเอาพัดลมโกกหีอยู่นั่นเลยอีดักคัง นี่แมวบ้านกูโอ้ย นี่นะดีนะมันหายไปบ้างตายบ้าง30-40 ตัวเมื่อก่อนกูเลี้ยงไว้กูรักลูกกูนี่เนี่ยอีดอกคังอ้าวอีกรอบนึงถ้าใครจะซื้อเสื้อรุ่นด็อกติดต่อมาหาเจ้เลยอีก 2-3 วันของเข้าล็อตเนี้ยของหมดอีหน้าหีกูบอกเลยให้รีบสั่งรีบซื้อรีบโอนเงินมาเนี่ยกินกันใหญ่เลยโห